สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้น้องกิ่งมีรถสไตล์ผู้บริหาร Toyota Camry มารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลยนะ ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะ ถ้าเห็นริ้วรอยตรงไหนไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเดี๋ยวช่างเขาจะเอา QC แล้วไปเก็บงานให้อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับค่าตัวของคันนี้นะคะ จะตั้งขายอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นเลย ถือว่าราคาดีมากๆเลยนะ ออกใหม่ราคากับล้านนะคะ หรือล้านกว่าเลยทีเดียวนะ เป็นรถปี 2020 ด้วยนะคะ รุ่น 2.0G นะ รถโฉมใหม่ค่ะ เพิ่งเข้ามาเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการเข้าศูนย์เป๊ะตามรอบเลยนะป้ายทะเบียนกรุงเทพคันนี้ รถแจ้งใช้ในกรุงเทพเลย สวยดุดันสุดๆสำหรับสีดำคันนี้นะคะ ได้ทั้งรถปีใหม่เลขไมล์ใช้งานแค่ 110,000 กิโลเท่านั้นเลย เหลี่ยมสันตัวรถนะคะ สวยๆ คมๆเลยนะ ที่เห็นวงๆไว้ตรงฝากระโปรงเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้จะเป็นริ้วรอยสะเก็ดหิน แค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้ว่าจะเป็นรอยบุบรอยชนนะ เป็นรอยสะเก็ดหินเดี๋ยวช่างเอาไปเก็บสีเก็บงานให้ค่ะนะเวลารถใช้งานเนาะรถมือสองแน่นอนว่าเวลาเราขับรถไปไหนเนี่ยก็อาจจะมีบ้างนะที่หินกระเทาะใส่หินโดน กระเทาะมาที่ฝากระโปรงนะเดี๋ยวเอาไปเก็บงานให้ค่ะ รับรองว่าทำสปาคลีนเสร็จแล้วเนี่ยสวยถูกใจแน่นอน ราคาไม่มีบวกเพิ่มนะ ตั้งขายอยู่ที่ 699,000 บาทเลย ส่วนตัวไฟหน้านะคะ ใสคมๆแบบนี้ไม่มีรอยละอองน้ำเข้ารอยแตกรอยร้าวได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้วยนะ ส่วนไฟตัดหมอกเนี่ยก็มีมาให้นะคะ ในรุ่นนี้นะ เซ็นเซอร์ก็มีเช่นเดียวกัน โฉมหน้าใหม่ค่ะ ใครที่ไม่อยากใช้เงินดาวน์ใครอยากได้เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2 นิดๆเนี่ย ทักมาหาน้องกิ่งหรือโทรมาได้ค่ะที่เบอร์ 0820726152 เรามีรถพร้อมส่งมอบเลยนะ เป็นรถที่คัดเกรดคุณภาพให้แล้วนะคะ ผ่านการตรวจสอบจากฝ่ายจัดซื้อและฝ่าย QC ทางช่างมาด้วยแล้วเรียบร้อย นอกนั้นยังไม่พอเรายังมีตรวจรถให้นะคะ 274 รายการจาก Inspection ด้านนอกให้เลยคันนี้ได้เป็นยางมิชลินนะคะ ตัวแม็กขอบ 16 นะ แม็กก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ไม่มีรอยขูดรูดฟุตบาทมาเลย สเปคเดิมโรงงานเลยคันนี้ นะโครงสร้างด้านในตัวโช้คก็ไม่มีรอยเชื่อมต่อไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ โครงสร้างซุ้มล้อด้านในเนี่ยก็ไม่มีรอยแตกร้าวนะ แค่คราบดินคราบฝุ่นตามการใช้งานเป็นเรื่องปกติ แผงประตูด้านข้างค่ะ ไม่มีรอยง้างหรือว่ารอยบุบนะคะ นะติดฟิล์มมาให้เราด้วยรอบคัน ตัวรถจะเป็นสีดำนะคะ สไตล์ผู้บริหารสุดๆเลยคันนี้ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วหากสนใจนะคะ โทรหาน้องกิ่งเลยค่ะที่เบอร์ 0820726152 นะ น้องกิ่งยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลย กระจกโค้ดแท้บานเดิมโรงงานเลยนะคะ เนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ และเราติดฟิล์มมาให้ด้วยรอบคัน คันนี้ได้เป็นฟิล์มตัวลามิน่านะคะ เป็นฟิล์มลามิน่าติดรถมานะ ส่วนกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะคันนี้นะและตัวมี blind spot monitor มาให้ด้วยค่ะ แจ้งเตือนด้านข้างนะคะ เวลารถขับมาใกล้ๆนะ เปิดดูภายในกันต่อเลยนะ ตัว โครงสร้างนะคะ หัวน็อต นะดูทุกซอกทุกจุดไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ ยางขอบประตูต่างๆเนี่ยก็ไม่มีรอยฉีกขาดเช่นเดียวกัน แผงประตูไม่มีรอยบุบนะคะ ยางขอบประตูก็สวยๆเดิมๆเลยค่ะนะไม่มีรอยเปื่อยรอยย่นคันนี้รถปี 2020 นะคะ ก็ถือว่าสภาพยังโอเคอยู่ เป็นรถมือเดียวผู้บริหารใช้งานด้วยเข้าศูนย์เป๊ะตามรอบเลยนะคะอ่ะอย่างตรงนี้นะคะเดี๋ยวเก็บงานให้นะ อาจจะมีไปสะกิดหรือว่าฉีกขาดเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวช่างเขาเก็บงานให้นะ ไม่ใช่ตำหนิใหญ่ที่เราจะต้องกังวลนะคะ อย่างรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะที่จะต้องมาซีเรียสนะคะ คือตัวโครงสร้างดีกว่านะคะ นะสเปคเดิมๆเลยค่ะ เรารับประกันโครงสร้างให้นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะ ไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่อง กรณีนี้ถ้าตรวจพบตรวจเจอรับซื้อคืนด้วยเลยเต็มจำนวนค่ะ แอร์หลังมีมาพร้อม 2 จุด มีช่องเสียบสาย USB ให้ 2 ช่องนะคะ ด้านหลังนั่งสบายกว้างขวางนะ ตัวเบาะไม่มีรอยยุบรอยย่นนะคะ ตึงๆ สวยๆเลย เบาะที่นั่งให้ค่อนข้างกว้างค่ะ นั่งแล้วไม่อึดอัดไม่แออัด เป็นรุ่น 2.0G นะสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะจ๊ะ มีม่านบังแดดมาให้นะคะ ใช้งานได้ปกตินะสองฝั่งเลย ใครที่กำลังมองหารถสวยๆนะคะ อยากได้รถ Toyota Camry นะ มาดูที่เพชรยนต์เรามีให้เลือกหลายคันค่ะ นะท้ายก็ไม่มีรอยบุบนะคะ อันนี้ก็คือสวยๆเดิมๆเลยนะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย เซ็นเซอร์มีมาให้ 2 จุดนะเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ด้านหน้าอีก 2 นะ ส่วนท้ายก็ไม่มีรอยบุบเลยนะ อันนี้พามาดูแบบใกล้ๆเลยนะคะนะ Toyota Camry 2.0G ค่ะ มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ 699,000 เท่านั้นค่ะ เป็นรถปี 2020 นะ ปกติเนี่ย ราคาถ้าเป็นเรทปี 2020 นะ เรทราคาเนี่ยอยู่ 700,000 up เลยนะ ถือว่าคันนี้ราคามาค่อนข้างดีเลยพี่ๆขาใครที่มีแผนจะใช้รถหรือกำลังมองหารถอยู่นะคะ น้องกิ่งแนะนำคันนี้เลยนะจำทะเบียนไว้ค่ะ หรือว่าติดต่อช่องทางมาได้เบอร์ 0820726152 add ไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวน้องกิ่งส่งรายละเอียดรถให้นะ ตัวฝาประตูท้ายนะคะ หัวน็อตก็ไม่มีรอยแกะนะ เนี่ยดูใกล้ๆได้เลย นะคะ ยางขอบประตูไม่มีรอยฉีก ตัวแผ่นไม้ตัวนี้ถ้าพองนะคะ เดี๋ยวให้ช่างเบิกของใส่ให้ใหม่เลยนะจ๊ะ มียางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงให้ครบเซตค่ะ รอยซีลทางมะพร้าวเนี่ยก็ยังมีเห็นเด่นชัดนะคะ รอยแต้มสี QC อยู่ครบ รับรองเลยค่ะว่าเป็นรถสวยเกรด A เลย คันนี้มีการเข้าศูนย์เช็คระยะเป๊ะตามรอบนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นรถที่วิ่งสาธารณะติดแก๊สมานะคะ อันนี้ก็สวยๆเดิมๆพร้อมใช้งานเลยค่ะ เรทผ่อนคันนี้นะฟรีดาวน์เรทผ่อนเนี่ยคร่าวๆน่าจะอยู่ประมาณไม่เกินประมาณ 11,000 12,000 ประมาณนี้นะคะ รอยลักยิ้มรอยสะเก็ดหินเดี๋ยวเก็บงานให้ค่ะ อันนี้คือรถที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาดทำอะไรเลยนะ เอามาถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันก่อน Camry ตอนนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ เผื่อใครที่เห็นคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ ลองโทรสอบถามข้อมูลรายละเอียดก่อนได้นะคะ เพราะว่าน้องกิ่งน่ะอยู่ประจำที่เพชรยนต์ทุกวันเลยนะ อยู่สาขาเสรี สุวินทวงศ์46 นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ อยู่สุวินทวงศ์46 ค่ะคันนี้นะ เผื่อใครอยากจะมาดูรถเนี่ยติดต่อหาน้องกิ่งได้เลย เราเปิดทำการทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลย มอกป้ายแผ่นแท็กต่างๆนะคะ ก็ยึดติดอยู่กับตัวรถ แน่นหนานะ ตัวคอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยบุบรอยแตกรอยร้าวนะคะ ตัวจอเนี่ย เชื่อมต่อกล้องถอยให้ระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะ ทุกอย่างสเปคเดิมโรงงานเลย เป็นรถผู้บริหารใช้งานค่ะ สเปคนี้นะ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ และเลขไมล์ใช้งานแค่ 11,000 กิโล รถ 5 ปีค่ะ คันนี้นะ เฉลี่ยการใช้งานแค่ 20,000 นิดๆเท่านั้นเลยนะคะ ใครสนใจติดต่อมาหาน้องกิ่งได้ค่ะ เบอร์ 0820726152 แอดไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับคันนี้ Toyota Camry 2.0G โฉม New นะคะ ปี 2020 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 699,000 บาท ใครที่หารถอยู่หรือใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมา ต้องการจัดไฟแนนซ์น้องกิ่งมีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงบ้านเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาก็ได้นะ สามารถโอนจองออนไลน์ได้เลยนะคะ แต่ก่อนโอนจองเนี่ยโทรหาน้องกิ่งก่อนนะ เพราะเราจะใช้บัญชีบริษัทชื่อนายวชิราณรงค์เพชร เป็นการโอนบัญชีเดียวเท่านั้นเลยนะคะ ฝากไปด้วยค่ะสำหรับคันนี้นะ ส่วนคลิปหน้าอยากดูคันไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ